ครับขณะนี้กำลังถ่าย ภาพอยู่ที่เกาะบาหลี นะครับบรรยากาศโดยรวมสวยงามมากนะครับ นี่คือ วิวทิวทัศน์ แห่งเมืองบาหลีนะครับที่สวยงาม ข้างล่างเป็นหน้าผาสูงชัน นะครับสูงชันมาก มีคลื่นมาแต่ละลูกแต่ละลูก ดูคลื่นนะครับสวยงามจริงๆ ทางโน้นจะเป็นหน้าผา นะครับสูงชัน บรรยากาศมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะครับ นักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมเยอะมากเลยนะครับ บรรยากาศโดยรวม นะถ้าท่านได้มาชมก็จะประทับใจ มนต์เสน่ห์แห่งเมืองบาหลี ทางโน้นจะเป็นพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็คงจะให้ชมคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ